สวัสดีเช้าเดินทางวันที่3นะครับ วันนี้วันสุดท้าย ก็วันนี้ที่คร่าวๆก็คือจะเข้าไปเที่ยวในเมือง จะเข้าไปดู วัดที่ดังๆก็จะมีแช่แห้งพระธาตุแช่แห้ง มีวัดภูมินทร์ที่เป็นตำนานรูปภาพ อันลือเรื่องดังระดับโลกเลย ใช่ไหมเราคือ ไอ้วัดภูมินทร์
ใช่
อ่าฮะ แล้วก็ไปที่ไหนอีก
กิ่วม่วง
กิ่วหัว
กิ่วม่วง
กิ่วม่วงอ๋อกิ่วม่วง
ไปชมวิว
อ่าฮะเป็นจุดชมวิว
เดี๋ยวเราออก
อ่าฮะเดี๋ยวรอเพื่อนๆตอนนี้ผมต้องการ คาเฟอีน
คาเฟอีนใช่ไหม
ครับผม
เราไปกินตรงนู้นดีกว่าได้ฟิลดิ
เอาไปกินตรงนู้นดีกว่า
ได้ feel ดิ
แล้วเราจะคิดไปเลยไหมเพราะว่าขากลับเนี่ยเวลาแวะข้างทางก็กินใครกินมันไปเลยขากลับ
ไม่เดี๋ยวแหละไปจนแวะปั๊มสุดท้ายแหละค่อยมาคุยกันเรื่องเงิน
เออ
บรรยายคลิปนี้ เบ็ดเสร็จแล้ว อันนี้คือณเวลานี้นะ
เวลานี้เฉพาะ
Okay.
ค่ากินที่มา ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ วันสุดท้ายที่จะกลับ กรุงเทพก็ค่าทั้งหมดค่ากินทั้งหมดเนี่ยราคานี้
อันนี้ยังไม่รวมค่าห้องนะ
อันนี้คือค่ากินทั้งหมด ส่วนค่าห้อง รวมค่าห้องแล้วทั้งหมดก็คือ
อร่อยไหม
รวมทั้งหมด มากัน5 คน
คือถ้าคนละ 1,300
ไม่ใช่
อันนี้ณเวลานี้นะครับคือ
เวลานี้
ต่อไปเรายังต้อง ขากลับเนี่ยเราต้องแวะกินข้าวแวะอะไร แล้วเดี๋ยวปั๊มสุดท้ายเนาะ ปั๊มสุดท้ายแล้วค่อยมาหารกันว่า เบ็ดเสร็จแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่แต่ผมดูแล้วน่าจะ
ไม่เกิน2,000
ไม่เกินคนละ 1,500 ไม่เกินไม่ถึงด้วย ประมาณคนละ 1,400
Okay.
แต่ว่าถ้ารวมค่าใช้จ่ายของ
เอาพร้อมเพย์เจ๊ก็ได้
ใครของมันนะไม่ว่าจะรวมเป็น ค่าน้ำมันก็ เบ็ดเสร็จแล้วหูจ่ายกันเยอะอยู่นะ เฉลี่ยแล้วประมาณคนละ 3,000 บาท โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้ากัน คือ
ทำให้ใช้แป๊บเดียว
เดี๋ยวก่อนนะเจ๊กลัวให้ข้อมูลผิดอ่ะ
อ่าฮะ ปู อะไรนะ
ปู่ม่านย่าม่าน
ปูม่านย่าม่านชื่อเหมือนกันด้วย
เขาเขียนไว้ในผนังวัดเป็นเรื่องเล่านี่แหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
สมัยก่อนก็คือแบบว่า ผู้บ่าวกับผู้สาวเนาะสมัยก่อนที่เขาจะรักกันอ่ะเขาไม่ได้เปิดเผยแบบนี้ไง
อ่าฮะ อือฮึ
เขาจะพูดเขาจะแอบไปฝากรักอะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาไม่ได้เปิดเผยว่าเฮ้ยฉันชอบแกนะ
ฉันชอบอ๋อต้องกระซิบเบาๆไม่ให้คนอื่นรู้
อ
กระซิบ
เป็นการคิด
ืมอ๋อ
เบาๆ แล้วก็รักเป็น รักแบบเนิ่นนานเลยอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนะชื่อที่ตรงภาพอ่ะ
กระซิบรักบันลือโลก
อ๋อตำนานกระซิบรักบันลือโลกอ๋อ
ใช่ แล้วคนก็พูดกันต่างๆนานาว่าคนไหนคู่รักที่มาบอกรักกันตรงนี้จะรักกันไปชั่วนิรันดร์กาล
โอ้คงบอกได้อ่ะคนรอถ่ายรูปเต็มขนาดนั้น
บางทีกูก็หมั่นไส้นะก็
เออ
ก็ไม่มีผัวมามึงจะไปกระซิบบอกใคร
เออ พอ
เออก็ผัวมายืนอยู่
พอพอ พอไปถ่ายรูปตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ไปผาชูต่อก็ถีบกันลงผาไปเลย
คนไหนเป็นแฟนกันไปผาชู้เลิกกันทุกคน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงถ้าอยากเลิกกับเมียพาเมียไป
รีบเลย
เดี๋ยวกลับไปเนี่ยเดี๋ยวพามันมาเลย
เจ้าหน้าที่ ครับ เครื่องประหารหัวสุนัข
กำกูปี่ฮักน้อง จักฝากไว้ในน้ำก็กั๋วหนาว จักไว้ปื้นอากาศกลางหาว ก็กั๋วหมอกเหมยซอนดาวลงมาขลุ่ม จักไว้ในวังขวงคุ้ม ก็กั๋วเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ ในอกในใจ๋ ตั๋วจายปี๋นี้ จักฮื้อมันไห้ อะฮิอะฮี ยามกูปี่หลับสะดุ้งตื่นเววา คำว่ารักของพี่นั้น จะเก็บเอาไว้ในพื้นน้ำก็กลัวจะเหน็บหนาว จะเก็บเอาไว้พื้นอากาศกลางหาว ก็กลัวสายหมอกลงมาคละคลุ้มให้หม่นหมอง จะเก็บไว้ในวังข่วงคุ้ม ก็กลัวท่านจะแย่งเอาของพี่ไป เลยเอาความรักของพี่นั้นเก็บไว้ในหัวใจของชายพี่นี้ ให้ร้องไห้รำพีรำพัน ถึงเธออันเป็นที่รัก ยามพี่นอนและเฝ้าคิดถึงเธอ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่า พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย เตรียมตัวยัง
เตรียมแล้วครับ เหลือแต่ใส่รองเท้า อันนี้ก็เป็นการเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะ สิ้นสุดของการเดินทาง ท่องเที่ยวจังหวัดน่าน เส้นทาง ที่ ไม่อันตรายมาก สำหรับนักเดินทางที่ใช้ จักรยานยนต์ใหญ่หรือเล็กสามารถมาได้หมดนะครับ เส้นทางไม่ได้คดเคี้ยวหนัก สามารถขับได้ทุกคนสามารถขับได้ แล้วก็ ภาพเมื่อกี้นะฮะพอดีผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ผมขอบรรยายแล้วกัน ผมก็รู้สึก ดีใจ แล้วก็ รู้สึกดีมากๆเพราะว่าผม ได้มาเจอ เพื่อนใหม่ที่แบบดีมากๆเจ้าของรีสอร์ทที่นี่นะฮะเป็นเพื่อนกับน้องเบิร์ต ซึ่งแนะนำให้รู้จักแล้วก็มาเจอกันที่นี่ เป็นคนที่มีมุมมองเป็นผู้หญิงที่ผมมองว่าเป็นผู้หญิง วีสตรองมากๆเป็นผู้หญิงแกร่ง แต่วันนี้ความแกร่งของพี่ของเจ้ ของเหล่าซือ ก็ทำให้ผมเห็นว่ามิตรภาพ มันดีขนาดไหนนะฮะซึ่งผมเห็นน้ำตาแกแบบว่าผมก็ ไม่อยากจากไปนะรู้สึกว่า มันยังเที่ยวได้อีกอะครับแต่ว่าการงานมันก็ยังสำคัญในชีวิตเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มีงานเราก็ไม่มี เงิน ไม่มีปัจจัยในการดำรงชีวิตเนาะก็ต้องกลับไป พบเจอกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมเดิมๆที่เราเคยเจอ สำหรับทริปหน้าในวันนี้ ยังไม่จบนะครับ ยังเหลือระยะทางอีกกว่า700โล ที่เราจะต้องเดินทาง กันต่อ อาจจะถึงคืนนี้จะถึง ตีสองตีสามก็เป็นไปได้ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงจะต้องนอนโรงแรมแล้วก็ออกเช้าอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าไหวนะผมคิดว่าทุกคนไหว ตอนนี้เราจะไม่ไปเส้นทางเดิมนะครับเราได้เส้นทางมาใหม่พอดี ปรึกษากันแล้วก็หาข้อมูลกันแล้วก็คนที่เขาเคยไปเขาก็บอกมาว่ามันมีโป๊ะเรือข้ามแม่น้ำ อยู่ที่ปากนาย ซึ่งย่นระยะได้ ประมาณ65โลตีสัก70โลแล้วกัน โดยเส้นทางที่เราจะไปก็คือไปทาง เขาเรียกอำเภออะไรเนาะ ไปทาง ไม่เรียกอำเภอเดี๋ยวเขาเรียกไปทางภูเสมอดาวซึ่งที่เราไปเที่ยวกันเมื่อวานนี้ นะฮะนี่นี่เลี้ยวไหม นี่ไงนะภูเสมอดาว เลี้ยวแล้วก็วิ่งทางนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่าเส้นทางเนี้ยมันจะไปผ่านอุตรดิตถ์ มันไปทางนี้แน่ไหมพี่ มันให้ไปนู่นมันบอกให้กลับรถอย่างเดียวเลย มันก็ถูกแล้วนะเอาจริงๆ ผมว่ามันถูกแล้วแหละไปทางนี้แหละก็ป้าก็บอกอุตรดิตถ์ใช่ไหมล่ะ
เหมือนมึงเหวออะ
มันให้กลับอย่างเดียวเลยผมก็เลยงงไงเดี๋ยวไปก่อนนะกันพี่มันอาจ
ไหน GPS ตอน
แน่ๆเห็นไหมเนี่ยรูปก็ใช่ใช่ไหมล่ะหมู่บ้านประมงปากนายถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยรถข้ามเนี่ย
ไม่เอา GPS ก่อน
ก็เนี่ย GPS
มันให้ตรงไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่มัน ให้ไป ทางนี้
ใช่ดิเห็นไหมมึงสวนกันมันอยู่นี่มึงขับไปทางนี้รถ มันไปทางนี้
เอาไหนบอกว่าไปทางนู่นนะ
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
ลูกศรเนี่ยดูลูกศรเห็นไหมลูกศรมันไปทางโน้นแต่ว่า เป้าหมายมันไปทางนี้
ทำไมมันบอกไปอุตรดิตถ์นะ แต่ว่ามัน GPS ก็คือต้องย้อนกลับไป ย้อนตามมันนะ ครับ ครับ โอเค เข้าใจตรงกันนะสิริ โอเคกูขอโทษมึงก็ได้โอเคไหม
หนักนะมึงเป็นเอามาก
ครับตรงต่อไป เวลานี้4 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปากนายนะครับ เพื่อจะไปขึ้นโป๊ะ แต่ว่าสองข้างทางนี้ผมเห็นวิวเงินล้านอีกแล้วครับ อดใจไม่ได้นะฮะที่จะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆ จังหวัดน่านนี้มันมีอะไรที่แบบดึงดูดใจจริงๆนะครับ เป็นจังหวัดมรดกโลก ธรรมชาติติดอันดับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอันดับ1หรืออันดับ2ของโลกนะครับ แต่ติดอันดับโลก ก็คือจังหวัดน่านนี่แหละ มันดีจริงๆครับ ผมไม่เสียดายเลยครับ ที่ได้มาทริปนี้ เป็นเวลาเป็นระยะทางกว่า 700 โลไปกลับก็ประมาณ 1,400 1,500 นะฮะแล้วรวมที่ขับเที่ยวในนี้ก็ในจังหวัดน่านนี้ด้วยที่ไปเมื่อวานก็ประมาณ100 กิโล ก็เจ้าข้าวเหนียวดำของผมนี่ก็ ถือว่าอึดใช้ได้ครับ ยังไปต่อได้เรื่อยๆเนาะ แต่ผมชอบถนนบนภูเขาที่นี่นะ ผมมองว่ามันเป็น ถนนที่ ยางจะยึดเกาะถนนได้ดีเลยครับ มันมีความ มันไม่ใช่ขรุขระฮะมันเป็น มันไม่ มันเหมือนจะมันดูดยางได้ดีครับไม่ทำให้ยางไม่ลื่น ประกอบกับธรรมชาติที่มันอยู่รอบๆนะครับเป็นสองข้างทางอันนี้คือ ตอนนี้ที่ผมวิ่งอยู่มันเหมือนวิ่งอยู่ บนสันเขานะครับ มันดีมากจริงๆครับมันอยู่บนสันเขาจริงๆไม่ได้โม้ ฝั่งนี้ก็เป็นเหวฝั่งนี้ก็เป็นเหว
Okay.
ทุกคนครับผม ต้องหาโอกาสมาอีกให้ได้ครับจังหวัดน่าน คนน่านนะครับที่อยู่กรุงเทพที่เห็นคลิปผมนะ ถ้าคุณมีที่มีทางคุณไปพัฒนาบ้านเกิดคุณเถอะครับคุณไม่ต้องมาทำงานเป็นลูกจ้าง เขาเหมือนผมนะ ผมว่ามัน จังหวัดคุณมันมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะแยะครับ จริงๆนักท่องเที่ยวก็เยอะนะจังหวัดน่านนะ ผมอิจฉาจริงๆครับ นี่เป็นเส้นทางใหม่นะฮะจริงๆก็มีมานานแล้วแต่ว่า พวกเราไม่รู้จักหลายๆคนไม่รู้จักนักท่องเที่ยวที่เดินทาง มาน่านไม่รู้จัก ก็ เดี๋ยวเราไปเจอ กันข้างล่างเลยเพราะว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเหมือนกันลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ก็ขอบคุณสิรินะฮะสิริพามา อ๋อมันเป็นหมู่บ้านเลยนะพี่เพื่อนๆมันเป็น เหมือนกับ เป็นโป๊ะเรือด้วยเนาะ แล้วก็เป็น หมู่บ้านชาวประมงอะไรประมาณนี้หรือเปล่า โอ้ เคยเห็นแต่ในทีวีเพื่อนๆมาเจอของจริงแล้วแบบ สวยป่ะ ตามเลยไอ้น้ำเลยน้ำเลย โอ้ ขอบคุณมากครับ งงๆเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ตรงไหนนะ ไอ้นู่นหรือเปล่าที่รถเยอะๆน่าจะใช่นะ นู่นน่ะที่รถจอดเยอะๆสิริพามาถูกแล้วแต่ว่าสิริพาเข้าไม่ถูกทาง เลี้ยวนี่ป่ะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ โอเค อุ้ยซับซ้อนเกิน โอ้ยโอ้ยอะไรเข้าตาโอ้ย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  โอ้ถ้านักท่องเที่ยวรู้เนี่ยรู้เยอะนี่ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเฉพาะคนที่รู้จริงๆนะ นี่มั้งใช่เนี่ยทางลงประมาณ200 เมตร ใช้เรือโป๊ะข้ามฟากถูกต้องเลย เหมือนมันไม่ค่อยมีรถผ่านมาเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นตะไคร่น้ำอ่ะ ก็ชาวสองล้อนะครับ ถ้ามาน่าน เส้นนี้มันใกล้ ประมาณ ประหยัดเวลาขึ้นประมาณ67 กิโลเมตร ตีถ้า70ไปเลยครับ แต่ว่ามันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนชาว biker นะถ้าแวะมาเห็นคลิปนี้นะ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ปะเนี่ยถ่ายอยู่นึกว่าพูดคนเดียว ถ้าเพื่อนๆแวะมาเห็นคลิปนี้ของผมนะเนี่ย ถ้าใครมาน่านนะมาทางอำเภอนาหมื่นนะเพื่อนๆ นี่เลยมันจะมีบริการเรือข้ามฟากเป็นโป๊ะข้ามฟาก ประมาณใช้เวลาเดินทางประมาณ30 นาทีหมายถึงพอเอารถขึ้นโป๊ะแล้วนะครับ เขาจะพาล่องไปตามแม่น้ำเนี่ย ประมาณ30 นาที โอ้ผมเห็นบรรยากาศแล้วผม โอ้ลงที่นี่วะเพื่อนๆ เสียดายมันมีเวลามากกว่านี้มันก็จะได้อยู่นานกว่านี้นะครับ โอเคเขาบอกเดี๋ยวรอโป๊ะมาจอดรถตรงนี้ ฮะ โอเค น่ารัก สวัสดีจ้า
โอ้ยมัน ถึงแล้วมันก็รีบกันมันก็เลย
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster.
จน ฮะ เนี่ย เหรอ ต้องกลัว <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค จบไปแล้วครับกับทริปเที่ยวเมืองน่าน
Okay.
3 วัน กับ 3 คืนเพราะว่า ต้องตีเป็น3 คืนแล้วแหละ ก็สนุกสนานกันไป ได้มิตรภาพใหม่ๆได้เปิดมุมมองใหม่ๆได้เห็นโลกใหม่ๆแล้วก็อะไรอีกอะทุกอย่างเนาะใหม่หมดเนาะยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราต้องไปเจอไปสัมผัสต้องเรียนรู้กันอีกหลายอย่างโอเค
Okay.
ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเอ้ยยังมีอีกไอ้ฝากบอกไอ้ทีมงานเจ๊ตะย่องอะ น้องๆฝากบอกมา บอก อะไรวะไอ้นะไอ้ตัวพ่อมันอะ เขาบอกว่าเข้าแค่หัวไม่เรียกว่าผัวนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจบคลิป